สวัสดีค่ะ Amp Smile นะคะ วันนี้ก็มี อุปกรณ์สำหรับวัวนะคะ มาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ก็จะมีปัญหาของแมลงรบกวน ซึ่งตัวที่รบกวนหนักๆหน่อยก็เป็นยุงนะคะ ก็เลยมีวิธี ที่จะ มาแนะนำนะคะว่า ถ้าเรากำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไม่ได้ เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะคะ ก็ ใช้หลอดไฟไล่ยุงก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหลอดไฟไล่ยุงซึ่ง ขนาด สี่สิบ วัตต์นะคะ ก็ค่อนข้างจะสว่างนะคะ เนื่องจากเป็นแบบ หลอดแบบประหยัดไฟนะคะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหลอดเกลียวนะคะ ประหยัดไฟเมื่อเทียบกับหลอดไส้ข้างกล่องจะบอกว่าประหยัดไฟได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับหลอดไฟหลอด ไฟแบบแบบไส้นะคะ ใช้เวลา ให้แสงสว่างได้นานถึง แปดพัน ชั่วโมงนะคะ มีอายุการใช้งานนาน แปดพัน ชั่วโมงนะคะ สามารถใช้งานได้กับขั้ว ขั้วหลอดนะคะ ต่อเข้าก็มีวิธีการต่อไม่ยากนะคะ กับขั้วหลอดนะคะ ตัวนี้ ลำแสงนะคะ ลำแสง ก็ ให้ลำแสงที่กว้างประมาณ สองถึง สองถึงสาม เมตรนะคะ สองถึงสาม เมตรนะคะ ก็มานะคะ ถ้ารับแค่หลอดไฟก็จะราคา สองร้อย บาทนะคะ แต่มีอุปกรณ์ที่เราสามารถนำไปหมุนแล้วก็ต่อไฟให้สว่างได้เลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ ซึ่ง เป็นสายแล้วก็ขั้วแล้วก็ หัวปลั๊กนะคะ ซึ่งสายไฟนี่จะยาว ห้า เมตร นะคะ สายไฟเนี่ย จะยาว ห้า เมตรนะคะ อ่า แล้วก็มีปลั๊กให้เรียบร้อย มีขั้วให้เรียบร้อย ซึ่งชนิดนี้นะคะ เสียบไฟ ได้ทั้งคืนนะคะ เสียบไฟได้ทั้งคืน อ่า ก็ถ้าหลอดอย่างเดียวราคา สองร้อย นะคะ ถ้า ไฟด้วยนะคะ ขั้วหลอด อีก เจ็ดสิบ บาทนะคะ สองร้อย บวก เจ็ดสิบ ก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ราคาพร้อมส่งจะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ท่านใดใครสนใจก็โทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า สาม เก้า สาม สอง นะคะ เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะคะ สนใจก็โทรมานะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า สาม เก้า สาม สอง นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของ Amp Smile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย